พี่ได้ ไม่มีปัญหา ดูก่อน ใจเย็นก่อนทำ
พี่ลืมบอกเองว่ามันจะมาอีก
โอ้ยนี่ก็สวย Uniqlo เอามาได้ไงพี่
ยูนิโคก็มาเหรอ
นี่ Uniqlo
สวยนะเนี่ยลูกเนี่ย
สวยกว่านี้ก็เดอะมอลล์พี่
อืม
ดู
ลีนิน
เวลาไอลี่
ลีนิน สีอะไรวะ
สีน้ำตาลเข้ม
อันนี้สี
ดำ
ดำ กับสีน้ำตาล
โอ้ลินินเยอะมากก็รู้เนี่ย
อันนี้ลีนินไอลีนินอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรลีนินลูกไม้เหรอฉลุค่ะ
อ่ะเลนินอีก เลนินอันนี้เลนินลาย
สีดำมองไม่ค่อยเห็นเนาะมาแบบ
สีอะไรนะสีเขียวเขียวเข้ม
ลีนินค่ะลีนินดำ
นี่เลนินเข้ม
ลีนินน้ำตาล
สวย
ลีนินส่วนใหญ่จะชอบทำทรงแบบนี้เรียบๆ
น่ารักน่ารักตะบุตะบิตะบุนตะบิ ใหม่นะเนี่ยไม่ใช่วันนี้
ไว้
ใหม่มาก
ใหม่แล้วเพิ่งลงจากรถเมื่อกี้
ดินมันดินกระเด็นกระแดกกระเดว พูดอะไร
พูดอะไร
งง
มึงลีนินแดงก็มาครบทุกสีแล้วว่า อ้าวลีนินแดงพี่ดาด้าโอนยัง
อ่ะสีเทา
ยังค่ะยัง
อ่ะสีเทา
กดดันพี่ดาด้าแล้วพี่เขารออยู่นะ
เลนินสีเทา เขาจะไปแล้วนะ รีจบเขาเอาไปแล้วนะ
นี่ไม่โอนเขาเอาไว้แล้วนะพี่เขานั่งรออยู่นะ
ดูน่ารักมากเลยดู
ลูกค้ารับอีกไหม
เอาเมื่อกี้สีอะไรนี่
ฮะ
สีเหลือง เลนินสีเหลือง
นี่ลีนินผสมเหรอเมื่อกี้ก็เหลืองเนาะ นี่ก็เหลืองแต่นี้เป็นเชิ้ตนี่ก็ลีนินดำอีกแล้วอะ
สวยสวย พี่ไม่เอามาโชว์อ่ะโอ้โห
เมื่อกี้ลีนินมันก็ลีนินดำ
ไม่ อยากอวดอันนี้เฉยๆ
เนี่ยลีนินอีกแล้วลูกค้า ลีนินมันจะโป่งๆอย่างเงี้ย
ลืมอวด คุณนายมาแล้วนะจ๊ะ นี่คุณนาย
อย่างเงี้ยเวลาพี่ขายพี่เรียกอะไรฉลุไหม
ฉลุ
แปลว่าหนูพูดถูกแล้ว
ลูกไม้ฉลุ
ที่ข้างข่าว คุณนายต้องการนะ
สุลต่านเลยค่ะพี่จ๋า
แต่อย่างเงี้ยคนอ้วนไม่ชอบนะเราขายได้แต่คนผอมค้างคาว
พอเขาจะใส่เป็นโอเวอร์ใช่ไหม
ใช่
คนอ้วนใส่ไม่ได้หรอเพราะว่าอะไร
มันดูเพอร์คา
ดูบึกบับใช่ไหม อันนี้เป็นแบบปิ้นเหมือนปิ้นทองเนาะหรือเหมือนลีนินเลยวะ อันนี้ 4X พี่อันนี้เท่าไหร่ตกเท่าไหร่
4X ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ60อ่ะมันอยู่ที่ยี่ห้อด้วยบางรุ่นก็
นี่เหรอ
ดู
ใหญ่
สัมภาษณ์ลูกค้าไลฟ์สดเลย
โอ้เลนินสีม่วง ว้าวสวย
ลีนินมาทุกสีเลย
เยอะมาก
แต่ไม่
แฟนไม่เห็นหรอก
คอตตอน
ว่าเลนินเยอะมากดูนี่ น่าจะมีทุกลูกอยู่แล้ว
ลูกนี้คอตตอนไอ้ลูกนี้ลีนินเยอะจริงเรยอนอยู่ล่างเรยอนส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบดอกๆพี่ถ้าหนูสังเกตเนาะเรยอนชอบแบบดอกเยอะๆส่วนลีนินอะเหมือนจะแบบเป็นแบบ
ใช่
พื้น
พื้นใช่ไม่ค่อยติดลาย
อะไรนี่
ไปค่ะ
งง ไปก่อน
ลินิน
ผ่าน
นี่ลินินผสมเรยอนลินินลาย
โอนาวีโอนาวีก็เยอะ โอ้ยงานปักสวย สวยพี่สวย
นี่ลินินเขียวพี่ เขียวทหาร แขวนมั่งไม่แขวนมั่งแล้วเนี่ย กดดันพี่ดาด้า ดาด้าเร็ว สู้เขา
โอ้ สีส้ม น่ารักน่ารัก
เลยอน
สะดุ้งพี่
เลยอนสะดุ้งเลยมาอยู่ในกระสอบนี้
เลยอน
พี่ยาจ้าโอนมาแล้วครับ
ว้า <laughs> พี่ไปเลือกลูกใหม่ พี่เลือกลูกใหม่สุภาพค่ะพี่
เฮ้ยโปโล
อุตส่าห์รอ
อุตส่าห์นั่งรอเลือกขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรด้วยนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กเลือกให้พี่เขาหน่อยให้พี่เขาเลือกหน่อยไอ oversize เบาเขาป้อน
นี่ไงเขาเลือกแล้ว
นี่โค้ชหาที่นอน ขอบคุณนะคะขายดีขายดีนะพี่นะ
มีเยอะไหม ตอนนี้มาเยอะไหม
ขอบคุณครับ
ล็อตนี้มาเยอะนะ สามนี่สามล็อตแล้วนะทีไปลง มาเลยหนูไม่หนักหนูไม่หนักหนูหนัก46พี่มาเลย มาลูก นะขอบคุณนะคะพี่
เขาจะได้ลูกนี้
พี่อุตส่าห์นั่งรอ
มา
นี่เลอะหนึ่ง
เหลือนิดนึง
ชี้ทำเพื่อเลอะชี้ทำเพื่อ
ป้ายอะไร
พี่เงิน
คนแบรนด์นะแม่นะ
อย่าลืมอีกแต่ละคน
น่ะ
สมองไม่ดีละ
ลูกรีวิวอ่ะไว้เลย
สวยๆนะพี่
นี่เอ็งบอกเขาหรือพี่เขาเห็นเองวะ
เขาทำว่าเรียกอะไรเขาว่านี่ไงโอ้สายเดี๋ยวพี่เขาไปดูได้ไหม ได้ มา
ลินินค่ะ
ก็ร้านเรามันซื่อสัตย์นะพี่
ถูกของจริงลินินอีกแล้วแม่
โกหกทำไมครับมาเลยดูได้
ลินินจะออกประมาณอย่างเงี้ยพี่ลินินจะชอบแบบมินิมอลมินิมอลหน่อย แล้วเรามันซื่อสัตย์
ยังไม่ได้พูดอะไรลูกเชี่ยหยาเดี๋ยวกลมดูปั๊บเอ้ยพี่เอาเลย
เอาจริงดิ
ลด 200อ่ะ <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยนะเอ้ยพี่เอาเลย 200 ลดไปเลย 200พี่
พี่จ๋าเอาอีกไหมอ่ะสวยจะตาย
สวยนะพี่ดูดิโอ้โห ไม่ต้องแขวนนะ
เปิดให้ดูทุกตัวขนาดนี้ ลืมแขวนเลย
โอ้ยสวยงานปักสีชมพูหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ลูกค้าหน้าร้านนั่งรอเลยนะ จริง
สงสาร <laughs> เดี๋ยวนะ เขาเห็นตัวนี้เขาเลยชอบแหละ ไอตัวนี้แพงเขาบอกเมื่อกี้
พี่เขาเข้ามาก่อนตัวนี้จะออกไหม นะลูกค้าเสื้อสาวอวบนะคะตัวนี้ป้ายโลกน้องลดราคาจาก 3,500 เหลือ 2,900 นะ
โอ้คุ้มจัดพี่มาเลยมาเลยไม่เยอะ
ลงใหม่ๆทั้งนั้นฉ่ำๆทั้งนั้นลูกค้าถ้ามารับหน้าร้านเองก็เลือกกระสอบไปเลยตามสบายแต่ว่าถ้าเกิด
ใช่ ฮาวาย
ต่างจังหวัดเราจะแบบ ห่อส่งไปเลยนะพี่นะ โอเคไหมกรุงเทพและปริมณฑลส่งวินส่งแก๊ปได้ ส่วนต่างจังหวัดก็ส่งเอกชนนะคะพี่ตัดยอดบ่าย 2 โมง นะจ๊ะ อ่ะใส่รีวิวแล้วหนึ่ง
มีประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ200จ้ะ200
ดูดูดูน่ารัก
200บวก แล้วแต่ว่าถ้ามันออกอกใหญ่เยอะก็อาจจะแบบต่ำลงมานิดนึงแต่ว่าหนูว่าประมาณคร่าวๆ200นะพี่นะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า อกไม่ถึง60ไซส์จะไม่ใหญ่เบิ่มเท่า ป้ายส้มป้ายส้มจะใหญ่เบิ่มกว่า แล้วลินินเยอะด้วยนะพี่
น่ารักมากดู นี่ก็เลนิน
ใส่ยังไงวะ
น่ารักมากกระเป๋าลังนะน่ารัก
มินิมอลมินิมอล
สบายในข้างในนะพี่
น้องพี่เก็บแขวนแล้วนะสวยมากใครเอาบอกนะพี่นะ
แขวนหมดแล้ว
เอาอีกบอกนะใครเล่นเสื้อสาวอวบคอตตอนนะคะ
ฝ่ายโลกรู้อยู่
นี่มาล็อตใหม่สวยๆเลยอ๋อมันมีป้าย2อันเหรอ
สองอันพี่ ไปขวา โทษพี่ นี่ก็เลนิน เฮ้ยสวยเพียงนี่สวย
แขวนไม่ทันแล้ว
นี่เลนินน่ารัก
มา พาคนละกล้องเลย น้องแขวนไม่หมดนะเพราะว่าไม่มีเวลาประมาณ200ตัวใครรับอีกแจ้งนะคะพี่
สวยมาก
เขาอุตส่าห์มานั่งรอ เอาลูกใหม่มาแล้วพี่ดาด้า อุตส่าห์นั่งรอลูกรีวิวสอบพาขอกล้องมือค่ะ นะเสื้อสาวอวบคอตตอนโลกนะคะพี่ลีนินเยอะมากแต่ลีนินคือน้องกองนี้เลยเพราะว่าแขวนให้พี่อ่ะก็จะมองไม่เห็นน้องก็พยายามขึ้นตัวที่มันเป็นแบบลายให้พี่ดูเนาะ
เองบอกลูกค้าจ่ายเพิ่มอีก 200
นะคะ อ๋อไม่ต้องพี่ต้องให้ราคานี้
อะไร
บอกเขาให้ราคานี้ไปแล้วไม่เป็นไรเขาอุตส่าห์มานั่งรอไง ลูกรีวิวเขาไม่ได้เลยบอกไม่เป็นไรเอาเลย นะใครรับอีกบอกนะคะป้ายโลก ป้ายโลก
นี่
เหลือ 2,900 พอนะพี่นะ ขายแบบฉ่ำๆเลยนะ
ขายแบบจี๊ด
ข้อมูลว่าลูกค้าขายกี่บาทพี่นี่พี่เขาให้ข้อมูลมาแล้ว ไปแล้วของจริงโอเคใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ